ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวอยู่กลางทุ่งกลางป่าเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีคนเห็นแต่มีรถจอดอยู่คันนึงนะคะ ไม่มีคนก็ไม่กลัวนะคะ แต่ถ้ามีคนก็กลัวเนาะ ตรงนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็ออกมาข้างนอกนะคะ ลืมเอาไม้เซลฟี่มาด้วย <laughs> ใช้มือถือไว้เนาะ ไม่รู้ว่าจะสั่นหรือเปล่า โอ้ ฟ้าร้อง นี่นะคะ มืดฝนมาเลย เลิกงานนะคะ แล้วก็เข้าบ้าน เข้าบ้านไปปล่อยคลิปนะคะ ก็เลยออกมาข้างนอก พอฝนตก เอ่อ สักพักนะคะ ฝนหยุดเนาะ ก็เลยออกมาข้างนอก <laughs> พูดผิดพูดถูก เอาไหม พอเลิกงานนะคะ สาวก็กลับบ้าน กลับบ้านไปปล่อยคลิป ปล่อยคลิปเสร็จก็ช่วงที่ปล่อยคลิปก็ฝนตกนะคะ ตกมาแป๊บนึงเนาะ นี่มืดฝนมาอีกแล้วเห็นไหมคะ พอฝนหยุดตกสาวก็เลยรีบออกมาข้างนอกนะคะ เพราะเพราะว่าเคยเห็นแวบๆว่ามี เอ่อ หญ้าตั๊กแตนนะคะ นี่เห็นไหม ที่ยายจ๋าเขาเก็บนะคะ แล้วก็น้องมุ้ยเขาเก็บอยู่ข้างทางตรงนี้เนาะ สาวก็เลยออกมาเก็บนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่เขาปลูกผักเนาะ ก็มีเอ่อไร่ข้าวโพดนะคะ ตรงนี้เนาะ สุดลูกหูลูกตาไปตรงนู้นที่เขาปลูกผัก แต่เดี๋ยวมาเก็บหญ้าตั๊กแตนด้วยกันนะคะ สาวก็ไม่เคยเก็บเนาะ เห็นแต่ยายจ๋าแล้วก็เพื่อนๆเขาเก็บนะคะ สาวก็ไม่เคยเก็บแล้วก็ไม่เคยกินด้วยเนาะ แต่เดี๋ยวมาเก็บด้วยกันค่ะ ฝนกำลังจะเทลงมาอีกนะคะ ต้องรีบเก็บเนาะ นี่นี่ตรงนี้สวยๆ หญ้าตั๊กแตนอ่อนๆนะคะ เนาะ นี่ เก็บหักเอาหักเอาเลย นี่เนาะ สาวไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ แล้วก็ไม่เคยทานด้วย ครั้งแรก มาเก็บแล้วก็จะไปลองดูเนาะ เห็นแต่ยายจ๋ากิน ยายจ๋ากินได้ สาวก็กินได้ใช่ไหมยายจ๋า <laughs> ยายจ๋ากินแล้วปลอดภัย <laughs> ไม่เป็นไร ตรงที่ยายจ๋าไปเก็บนะคะ ยายจ๋าก็เป็นเพื่อนที่ทำ YouTube ด้วยกันเนาะ รู้จักกันมานานแล้ว ยายจ๋าเขาไปเก็บ แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นเขาไปเก็บมาแล้ว เขาก็กินแล้วเขาก็อร่อยดีนะคะ นี่เนาะ โอ้ย เพิ่งได้เก็บกับเขาปีแรก จะต้องหาไปปลูกแถวบ้านบ้างแล้วค่ะ นี่อ่อนๆเลยเห็นไหม อวบๆอ่อนๆ ดอกเขาก็สวยนะคะ เนี่ยดอกเขาอะ นี่เนาะ เก็บเก็บก่อนฝนจะตก อุ้ย ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ โอ้ย ฝนจะตกมาแล้วค่ะ ฝนโปรยๆมาแล้ว พอดีเลยฝนหยุดฝนตก นี่นะคะ นี่เนาะหญ้าตั๊กแตน โอ้ ฝนเทฝนไล่แล้วค่ะ ได้ยินเสียงฝนไหม ฝนไล่แล้ว ฝนไล่แล้ว รีบเก็บก่อน ลมมาฝนมาแล้วนะคะ นี่เนาะ สาวก็จะรีบเก็บนะคะ ที่อ่อนๆเนาะ เสียงลมค่อนข้างแรงก็ขออภัยด้วยนะคะ มืดมาแล้วนะคะ กล้องก็มืด ฝรั่งเขาไม่รู้ว่ากินได้เขาก็ไม่กินเนาะ มีแต่พี่ไทยแหละค่ะ รู้ว่ากินได้ สาวเห็นยายจ๋ากินสาวก็อยากกินมั่ง มาเก็บ นี่ ตรงที่ยายจ๋าไปเก็บยิ่งเป็นดงเลยเนาะ น่าสนุกอะ เยอะมาก ฝนตกนะคะ สาวก็จะรีบเก็บเนาะ ฝนมาแล้ว เก็บอ่อนๆนะคะ หญ้าตั๊กแตน นี่อ่อนๆ ฝนก็ไล่ ดอกเขาสวยเลยเนี่ย ดอกเขาอะ Das ist Sommer. Komm noch nahe, dass du mich siehst. Von hier gucken, ja?
เก็บเอาดอกสวยๆมันไปด้วย ฝนตก ฝนตก ฝนไล่ ฝนไล่ เก็บเอาดอกสวยๆมันไปด้วย ที่แรกก็อยู่ในนี้นะคะ ฝน ฝนตกหนักแล้วเดี๋ยว <laughs> โอ้ ฝนตกหนักแล้วเดี๋ยวกลับบ้าน โอ้ ฝนตกหนักแล้วค่ะ กลับบ้าน ฝนตก ฝนตก เก็บผักอยู่ดีๆ ฝนไล่นะคะ ฝนตกเนาะ ก็เลยรีบกลับบ้านนะคะ กลับบ้านสาวก็จะมาเปิดถุงให้ดูนะคะว่าสาวเก็บมาได้เยอะขนาดไหนเนาะ นี่นะคะ ก็ <laughs> เห็นไหม เก็บหญ้าตั๊กแตนอยู่ดีๆนะคะ ฝนก็ไล่เนาะ ฝนก็เทลงมานะคะ ก็เลยรีบกลับบ้าน ก็รีบเก็บแล้วก็รีบกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวจะให้ดูว่าสาวเก็บมาได้เยอะขนาดไหน เก็บแป๊บเดียวนะคะ ฝนตก นี่เนาะ สาวเห็นดอกมันสวยดีนะคะ สาวก็เลยเก็บดอกมาด้วยเนาะ จะได้มาถ่ายรูปสวยๆนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่สาวเก็บหญ้าตั๊กแตน สาวยังไม่เคยชิมนะคะ ยังไม่เคยลองทานดูนะคะ ยังไม่เคยกินเนาะ เห็นแต่ยายจ๋า น้องมุ้ย แล้วก็น้องนุกขาวหรือใครบ้าง เพื่อนๆที่ทำ YouTube นะคะ เขาไปเก็บเนาะ สาวก็จะลองทำน้ำพริกแล้วก็ลองกินกับหญ้าตั๊กแตนดูนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู และนี่ก็เป็นหญ้าตั๊กแตนที่สาวไปเก็บมานะคะ สาวก็เก็บมาได้ประมาณนึงนะคะ ก็เยอะอยู่เนาะ ก็พอกินนะคะ พอดีฝนตกสาวก็รีบเก็บเลยนะคะ แล้วก็ฝนไล่ <laughs> ก็รีบเก็บแล้วก็รีบกลับบ้านนะคะ รีบวิ่งขึ้นรถกลับบ้านเลย ฝนมาพอดีนะคะ นี่เนาะ ก็เก็บดอกมาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เห็นดอกมันสวยดี สาวยังไม่เคยกินนะคะ ก็จะลอง ลองทำน้ำพริกแล้วก็กินกับหญ้าตั๊กแตนดูเนาะ เห็นยายจ๋าแล้วก็ น้องมุ้ยแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ ที่ทำ YouTube เขาก็ไปเก็บกันเนาะ อันนี้สาวก็เห็นอยู่ระหว่างทางที่ สวนเก็บฟืนนะคะ ทางไปสวนเก็บฟืน ตอนนี้ที่สาวแวะไปดูก็คือแวะไปดูเชอร์รี่นะคะ แต่ว่าเชอร์รี่เสียหายหมดนะคะ เพราะว่าฝนตกหนัก ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะคะ เชอร์รี่ก็เน่าเสียหมดนะคะ ไม่มีให้เก็บเนาะ ก็ ขึ้นราแล้วก็เน่าเสียหมด นี่นะคะ ก็ได้หญ้าตั๊กแตนมา แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวก็จะได้ไปทำน้ำพริกกินเนาะ เราก็มาให้ชมมาให้ดูนะคะ เอามาให้ดูว่าสาวเก็บได้เยอะขนาดไหน เพราะตอน ที่เก็บเก็บก็รีบเก็บแล้วก็รีบหนีฝนนะคะ สำหรับวันนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ